สวัสดีครับอันนี้ร้านรันอารามนะครับ นี่รถ มี PCX ผมก็ติดแต่ PCX นะครับนี่มัน CBR นะครับ 150i นะครับ ตัวใหม่นะครับโฉมใหม่เลยนะครับ ไฟสวยมากเลยนะครับ นี่ อย่าบอกว่าป้ายแดงนะป้ายได้ยังเลยยังไม่มีเลยนะครับ ขอบแดงเฉยๆนะครับแต่ป้ายยังไม่ได้เลยนะครับ มาติดตั้งกันขโมยเรียบร้อยแล้วครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ นะฮะ มันมีเสียงนะครับ เสียงนี้มัน drop ลงไปเพราะว่ามันอยู่ใต้เบาะนะครับ เนี่ยเวลาร้องเนี่ยเขาจะร้องเสร็จแล้วเขาก็จะหยุดนะครับ ไม่ใช่ว่าร้องจน ยาวจนแบตหมดนะครับ แต่ถ้าเราไปโดนต่อเนื่องเนี่ย มันจะร้องยาวขึ้นมีเสียงหวอเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็จะหยุดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าร้องจนแบตจะหมดหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับ ติดกับผมรับรอง เรื่องนี้เราคิดไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็มาหมดปิดเสียงนะครับ เวลาใครโดนอะไรเนี่ย ไฟมันก็จะขึ้นอย่างเดียวนะครับ นะฮะ แต่ถามว่าเราปิดเสียงแล้วเนี่ย จะมีคนมาขโมยเราได้ไหมนะครับ ผมเทสให้ดูนะครับ ถ้ามีใครมาแทงรูกุญแจเรานะครับ แทงที่รูกุญแจเรานะครับ สตาร์ทแล้วเนี่ยมันร้องไปทันทีนะครับ แล้วกดสตาร์ท เห็นไหมกดแล้วไงก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ ถ้าเราทำการล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ รถเราปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่มีใครมาสตาร์ทได้นะครับแต่ว่าใครจะมานั่งคล่อมอะไรเงี้ย มันก็จะส่งสัญญาณร้องบอกนะครับ แล้วก็สามารถสตาร์ทที่รีโมทได้นะครับ กุญแจไม่ต้องใช้นะครับ กุญแจไม่ต้องใช้นะครับ นะฮะ นี่รถสตาร์ทอยู่นะครับ นะ โอเคนะครับ ดับเครื่องที่รีโมท นะเห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันการขโมยเพิ่มเติมนะครับ เป็นตัว Advanced เนี่ยผมไม่สอนนะครับ ผมจะสอนเฉพาะคนที่มาติดตั้งนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาครับ ขอบคุณมากครับ